นี่ทุกคนรู้ไหมครับว่าผมมัวแต่พูดแต่เรื่องที่ดินสปกนะครับให้ความรู้กับทุกคนนะครับจนลืมไปนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่6เดือน6ซึ่งมีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะครับบอกเลยว่าผมเนี่ยกดเข้าไปหา POSEE เป็นรองเท้านะครับแล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยนึกได้ว่าตัวเองเนี่ยซื้อมาแล้วนะครับนี่ครับ ดูครับ packaging ออกมาดีมากเลยครับแล้วเป็นของ โอเคเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเคยใช้มาแล้วนะครับผมใช้มาแล้วใช้เป็นของภรรยานะครับแต่เป็นสีชมพูแล้วคิดดูดิหน้าตาอย่างผมเนี่ยไปใช้สีชมพูของภรรยาเนี่ยมันก็เลยน่าเกลียดใช่ไหมครับก็เลยไปกดซื้อมาแล้วแล้วก็ลืมวันนี้ จะกดซื้อใหม่นะครับปรากฏว่าเอ้ยนึกได้ว่าสั่งมาแล้วอันนี้ผมสั่งมานานมากแล้วนะครับนี่ คู่สีเทานะครับ POSEE นะครับ POSEE เห็นไหมครับสีเทาสวยไหมครับแล้วยางดีมากเลยนะครับนี่ครับแข็งแรงมากแล้วก็ใส่สบายนะครับนุ่มเท้าอันนี้ไม่ได้ แบบ ใช้คู่แรกนะครับอันนี้เป็นคู่ที่3แล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภรรยาจะเป็นคนซื้อนะครับแล้วบอกเลยว่าใส่เข้าในสวนไปในนาในสวนในไร่ต่างๆเนี่ยดีมากเลยนะครับหรือใส่ไปทำงานไปเที่ยวอะไรก็ดีมากแต่ที่ง่ายๆคือว่ามันทำความสะอาดง่ายแล้วใส่แล้วสบายเท้านะครับรองรับอุ้มเท้าเป็นอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ครับ นุ่มมากนะครับแต่ก็ไม่ได้นุ่มจนถึงทำให้เราปวดเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะครับใครที่กำลังหารองเท้านะครับกดใต้ลิงก์เลยครับที่ลิงก์ที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับหามาใส่ดูได้นะครับผมเนี่ยใส่มา 3-4 คู่แต่เป็นของภรรยาหมดเลยเป็นสีชมพูสีหวานแหววหมดเลยแล้วข้อดีมันคืออะไรรู้ไหมมันทำความสะอาดง่ายมากนะครับแค่ล้างนิดๆหน่อยๆก็ออกแล้วเช็ดก็ออกแล้วนะครับอันนี้มันเป็นชิ้นเดียวหมดเลยท่านดูดิครับมันเป็นชิ้นเดียวทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ FC ของเอก Property Man นะครับลองใช้ดูนะครับที่แน่ๆก็คือว่า มันนุ่มมากและมันทนมากเลยครับเป็นยางที่ดีมากเลยนะครับลองดูนะครับนี่ครับไม่ใช่ของเก๊นะครับเป็นของจริงนะครับ POSEE ดูถุงครับ สั่งมานะครับ100 กว่าบาทมีถุงให้อย่างดีเลยนะครับนี่ครับ บรรจุถุงมาอย่างดีเลยครับแล้วก็มีป้ายอย่างดีเลยนะครับมีคำแนะนำการใช้นะครับใครที่สนใจนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับกดที่ลิงก์นะครับมีจำกัดนะครับแค่ประมาณ 3-4 พันคู่เท่านั้นแล้วก็โค้ดส่วนลดวันนี้วันที่6เดือน6โปร6เดือน6นะครับอย่าลืมนะครับกดซื้ออะไรก็ได้หลายๆอย่างแล้วนะครับอย่าลืมรองเท้า POSEE ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ